สำหรับผู้ประกอบการที่เปิดใช้งานบัญชีผู้ประกอบการเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเมนูเข้าระบบบริการ Tax SSO กรอกชื่อผู้ใช้งาน หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีจำนวน สิบสาม หลัก และรหัสผ่านของบัญชีผู้ประกอบการ จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ เลือกเมนูบัญชีผู้ดูแลสาขา จากนั้นกดปุ่มสร้างบัญชีผู้ดูแลสาขา ผู้ประกอบการทำการกรอกข้อมูลของผู้ดูแลสาขาได้แก่ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลและที่อยู่ พร้อมทั้งระบุข้อมูลที่ใช้ในการติดต่อ ได้แก่อีเมล ซึ่งจะใช้เป็นชื่อผู้ใช้หรือ username เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ และกรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือ หมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นกดปุ่มขั้นตอนต่อไป กรุณากรอกอีเมลของผู้ดูแลสาขาอีกครั้ง เพื่อยืนยันความถูกต้องของอีเมล จากนั้นกดปุ่มยืนยัน หน้าจอแสดงการกำหนดสิทธิการเข้าใช้บริการ สาม กรมภาษี โดยท่านสามารถคลิกทำเครื่องหมายถูก หรือเช็คบ็อกซ์บริการที่ท่านต้องการใช้งาน สำหรับบริการของกรมศุลกากร จะต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้แก่ เลขสาขาจำนวน ห้า หลัก ประเภทผู้สมัคร ข้อมูลกรรมการผู้จัดการ พร้อมทั้งแนบเอกสารประกอบการสมัครผ่านทางระบบ เมื่อกำหนดสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว กดปุ่มขั้นตอนต่อไป กรุณาตรวจสอบข้อมูลการสมัครใช้บริการ สาม กรมภาษี หากถูกต้องกดปุ่มยืนยัน หากต้องการแก้ไขให้กดปุ่มแก้ไข ระบบจะยืนยันตัวตนของผู้ประกอบการด้วยรหัส เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ กรุณากดขอรหัส ท่านจะได้รับรหัส เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ กรอกรหัส เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ที่ได้รับ จากนั้นกดปุ่มยืนยัน ระบบจะทำการตรวจสอบและกำหนดสิทธิการเข้าใช้งาน สาม กรมภาษี พร้อมทั้งส่งอีเมลแจ้งผู้ดูแลสาขา เพื่อทำการเปิดใช้งานต่อไป ทั้งนี้การบริหารจัดการสิทธิการใช้งาน จะต้องดำเนินการที่ระบบ e-filing ของกรมสรรพากร และระบบ e-excise ของกรมสรรพสามิต ผู้ดูแลสาขาคลิกลิงก์จากอีเมลที่ได้รับ การยืนยันตัวตนผ่านทางโทรศัพท์มือถือ กรุณากดปุ่มขอรหัส ท่านจะได้รับรหัส เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ตามที่ผู้ประกอบการได้ลงทะเบียนไว้ กรอกรหัส เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ที่ได้รับ จากนั้นกดปุ่มยืนยัน กำหนดรหัสผ่านของท่าน ประกอบด้วยตัวอักษรและตัวเลขรวมกันไม่น้อยกว่า แปด ตัว จากนั้นกดปุ่มยืนยัน ระบบทำการเปิดใช้งานบัญชีผู้ดูแลสาขา ระบบจะแจ้งการเข้าใช้งานผ่านทางอีเมลของผู้ดูแลสาขา กรุณาคลิกลิงก์เพื่อเริ่มต้นใช้งาน แสดงหน้าจอเข้าสู่ระบบบริการ Tax SSO ผู้ดูแลสาขา กรอกชื่อผู้ใช้งาน คืออีเมลที่ลงทะเบียน และกรอกรหัสผ่านที่กำหนดไว้ จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้ว ท่านสามารถเรียกดูข้อมูลโปรไฟล์ ผู้ดูแลสาขา และสิทธิการเข้าใช้งานบริการ สาม กรมภาษีที่ท่านได้รับ รวมทั้งท่านสามารถสร้างผู้ใช้งานในสาขาได้ที่เมนู ผู้ใช้งานในสาขา